ข้อที่หนึ่งคือ วิธีพูดให้แฟนกลับมาสนใจคุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่า คนหมดรักส่วนหนึ่งมันเกิดจากการที่เขารู้สึกว่าเขาหมด อิสรภาพ สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรครับ สาเหตุมันเป็นเพราะว่า คนเราใช้ เจ้า reptilian brain นะครับคือสมองเลขาส่วนนี้นะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ในการดำเนินชีวิตคนเราจะใช้สมองส่วนนี้ก่อนครับ ในการคิดวิเคราะห์ครับ ซึ่งเจ้า reptilian brain ของมนุษย์เนี่ยครับมันเป็นสมองที่ เห็นแก่ตัว เป็นสมองที่ ต้องการอิสรภาพ เป็นสมองที่ต้องการความสบายใจเป็นหลัก สมองส่วนนี้มันมันเป็นสมองที่เห็นแก่ตัวครับ และต้องการอิสรภาพครับ ไม่ชอบอะไรก็ตามแต่ที่มันอึดอัด ส่วนหนึ่งที่คนหมดรักมันเกิดจากการที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีอิสรภาพการที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีอิสรภาพมันเกิดจากอะไรครับ บ่อยครั้งมันเกิดจากการที่เรา หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ เป็นคนชอบตัดสินใจเองครับ โดยไม่อยากที่จะถามความเห็นของอีกฝ่าย เรามักจะทำตามใจตนเองครับ หรือครับเรามักจะคิดว่าเขาคงไม่คิดอะไรหรอก พฤติกรรมแบบนี้ครับ เวลา เราเห็นว่าเขาก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสดีนี่ไม่เห็นมันจะเฮ้ยมีเรื่องอะไรมันไม่เห็นมันจะทักท้วงอะไรเลยเราก็เลยเช่นบางทีไปกินข้าวเราก็เป็นคนเลือกร้านเอง ดูหนังเราก็เลือกเรื่องเอง ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเราก็ เลือกเองนะครับ หรือ เอ่อไม่ว่าจะซื้อของอะไรก็ตามแต่ในบ้านเราก็เลือกเอง โดยที่ไม่ได้แชร์การตัดสินใจให้กับเขาบ้าง ปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่าพอนานๆเข้าเนี่ยอีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าในการยืนอยู่ตรงนี้ เพราะงั้นเนี่ยไอการที่เราจะพูดให้อีกฝ่ายเนี่ยกลับมาสนใจเรามากขึ้นเนี่ยครับ คือให้พูดว่า พูดงี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับเรามีทางเลือก จุดๆๆคุณจะเลือก จุดๆๆเช่นวันนี้ เรามีทางเลือกสองทางคือทานข้าวที่บ้าน หรือ ทานข้าวนอกบ้าน ให้ทางเลือกบ้างครับ นะครับในระหว่างความสัมพันธ์ให้ทางเลือกบ้างครับ หรือครับ เรามีทางเลือก วันนี้เนี่ย เราจะคุยกันขอไปคือเราจะโทรหากันเนี่ย ช่วงค่ำ หรือพรุ่งนี้เช้าครับ นะครับ มีทางเลือกให้สองทาง แต่คนส่วนใหญ่ปกติคืออะไรครับ ก็โทรเลยตอนค่ำมันจะว่างหรือไม่ว่างไม่สนใจโทรก่อน เพราะเห็นว่าปกติ เราก็คุยกันเป็นประจำอยู่แล้วเขาคงไม่ได้คิดอะไรครับ แต่คุณรู้ไหมครับเวลาที่คุณแชร์ทางเลือกให้กับอีกฝ่ายอีกฝ่าย จะยังคงความเกรงใจให้แก่คุณ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราไม่แชร์ทางเลือกให้กับอีกฝ่ายในในระยะทางความสัมพันธ์เนี่ย หลังๆคุณจะสังเกตว่ามันจะเริ่มใช้คำว่ามึงมึงกูกูมากขึ้น จากเมื่อก่อนที่รักนะครับตัวเองนะครับ หลังๆมันจะเริ่มใช้คำหยาบคายมากขึ้นส่วนหนึ่งเพราะอีกฝ่ายรู้สึกว่ามันมีความอึดอัดเวลาที่เราไม่ได้แชร์ทางเลือกอะไรให้ ควรแชร์ทางเลือกครับ เวลาที่จะคุยอะไร กับคนเพราะเวลาที่คุณแชร์ทางเลือกแบบนี้เนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสบายใจพอคุณแชร์ทางเลือกให้บ่อยๆให้บ่อยๆให้บ่อยๆอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุยกับเราแล้วทำไมมันรู้สึกสบายใจอย่างนี้เนี่ยเอ๊ะทำไมนะคุยกับคนอื่นแล้วมันไม่รู้สึกสบายใจแต่ทำไมคุยกับคนนี้แล้วรู้สึกสบายใจ เพราะอะไรครับเพราะเราพูดแชร์ทางเลือก จำไว้ครับ คนหมดรักมันเกิดจากการที่สมอง reptilian brain รู้สึกว่าหมดอิสรภาพ เพราะงั้นเนี่ยเวลาคุยกับแฟนให้แชร์ทางเลือกเป็นครั้งคราว มันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ายังคงมีความสบายใจไม่ว่าเวลาผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีแต่ยังคงรักษาความสบายใจ แต่คนที่เขาหมดรักเราคุณมักจะได้ยินสาเหตุคือคำว่าน่าเบื่อจังเลย เพราะอะไรครับ เพราะสมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่ามันไม่มีอิสรภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับผู้คมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมีหกเรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็นหนึ่งในหกปัจจัยที่ทำให้เขา เริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ย ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสองครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเรา แล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมันมีแต่ความทุกข์อ่ะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งบ่นกลด่าต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับ เพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็ก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ สามพัน ชีวิต ถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ หนึ่งหมื่น up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะเออเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันมันไม่กราบตีนะนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันจะไม่มันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยเออไม่ใช่ของจริง นะครับเดี๋ยวเอ๊ะ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สำเร็จครูคมมีโบนัสครับ หกพันเก้าร้อย บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ หกพันเก้าร้อย ครับ หนึ่งครับคุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์ capture แจ้งที่ไลน์แอด นี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจ สมัครเรียนไปแล้วเออมันรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จสองครับครูคมวางแผนเฉพาะเคส ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหม สามครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ย capture แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดครูคมเนี่ย ผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันๆเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่มีมีรีวิวนี่ โพสต์นี้เห็นไหม ครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจ ตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับ ไม่อยาก ทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพร้าอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กรณีของคุณเท่านั้นครับ